สวัสดีวันปีใหม่ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะทุกคน ปีใหม่นี้ขออวยพรให้ทุกๆคน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ไม่เจ็บ ไม่จน ไม่พบอุปสรรคปัญหาใดๆเลย หากใครที่มีปัญหาหรืออุปสรรค ขอให้แคล้วคลาด อยู่รอด ปลอดภัย พบเจอแต่สิ่งดีๆ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา คิดถึงเงินหมื่น ขอให้ได้เงินแสน คิดถึงเงินแสน ขอให้ได้เงินล้าน มีโชคมีลาภถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ใครที่ยังไม่มีแฟน ก็ขอให้เจอเนื้อคู่ที่แท้จริง สวยสวยหล่อหล่อรวยรวย มีแต่ความสุข ใครที่มีครอบครัวแล้ว ก็ขอให้รักกันมั่นคงยืนยาว มีลูกหัวปีท้ายปี มีเงินเก็บเงินก้อน เฮงเฮงรวยรวย ขอให้ดวงไฟชีวิตทุกคน รุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลกันตลอดไป อยากได้อะไร ก็ไปหาซื้อกันเอาเอง ที่ห้างใหญ่ๆ ร้านค้าต่างๆ หรือซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่นกันนะคะ อย่าลืมพกเงินไปเยอะๆนะ รักทุกคนมากเลยค่ะ